ถอยทรายครับ พายโค้ดเต็มหน้าแล้วครับ มาชมฝั่งนี้บ้างครับ ได้อรรถรสหน่อยครับ งานทุ่งจำปาครับ อำเภอรัตภูมิครับ จังหวัดสงขลาครับ ดำมาแล้วครับ เต็มครับ เอ้ย นี่ครับ ไหลเสมอเลยครับ ไปแล้ว ไปแล้วครับ ไปแล้วครับ เร็วๆ ครับ มือใหม่ครับ มือใหม่ครับ เพิ่งใส่บล็อก ถอยบล็อกครั้งแรกครับ เพิ่งใส่ตัวถอยบล็อกครับ นี่ครับ ก็ประมาณนี้ครับ ปลดยางกับพายเสร็จเรียบร้อยก็ทำการสเปรย์น้ำมันล้างบาร์ครับ พร้อมที่จะหลบแผ่นครับ งานก็ช่วยสาดทรายครับ ตรงที่ถอยไม่ถึงครับ มือใหม่ครับ ทำไงได้ครับ นู่นครับ นู่นแล้วครับ นี่ครับ ทหารก็ทำการสาดอยู่ครับ ทหารครับ
ป๋าเหลิม ถ่ายผมหน่อย ถ่ายผมหน่อย
นี่ครับ ทหารครับ มาจากช่องจอมครับ สุรินทร์ครับ
ช่องจอมเลยล่ะ ว่าจะได้ลาจากช่องจอม
นี่ครับ ทหารครับ
เดี๋ยวพาไปลง เดี๋ยวผมกดไลค์ให้ เดี๋ยว
นี่ครับ มาทำงานวันแรกครับ ทหารครับ มาจากด่านช่องจอมสุรินทร์ครับ
จ้า จริงเลย
หนีจากการปะทะกันกับเขมรกัมพูชาครับ เลยมานี่ครับ นี่ครับ ได้มาทำงานอยู่นี่ครับ นี่ครับ ถอยทรายก็ถอยถึงนู่นนะครับ ครับ ประมาณนี้ครับ นี่นะครับ เป็นสี่แยกตัวอะไรไม่รู้ครับ ตรงนี้ครับ
ไปแล้ว ป๋าเหลิม บ๊ายบาย